เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาอยู่ภายในมหาวิหารพุทธปรินิพพาน Lucky Number นะศุกร์ที่13วันนี้ศุกร์ที่13นะ เขาว่าศุกร์13นี่มันอะไรอะไรอยู่นะ <laughs> ฝรั่งถือแต่คนไทยไม่ถือนะ การปั้นกรอบหน้าต่าง วันนี้ก็ก้าวมาถึงช่องที่7นะ ปั้นกรอบหน้าต่าง ช่างแดงอยู่ด้านบน กับครูบาอากะโชโต ก็ถือว่าเข้ามือเข้าขากันแหละนะ เป็นการเป็นงานกันอย่างดีทีเดียวนะ ครูบาอากะโชโตก็กำลังแต่งอยู่ ช่างแดงก็ปั้นขึ้นไปอยู่นะ อันนี้เป็นจุด ที่เรียกว่าเราขมักเขม้นมาหลายวันแล้วนะ จะเป็นเดือนแล้วมั้งนะในช่องนี้นะ แล้วก็ แสงดาวก็ปั่นปูนอยู่ตรงนี้นะ เราทำมาถึงช่องที่7นี้เป็นเดือนนะแต่ว่าช่องหนึ่งก็ใช้เวลาสัก2วันนะ2วันไม่เกินนะไม่เกิน2วันตอนนี้คือเข้างานแล้วนะ ด้านบนโน้นปั้นขึ้นไปโน่นนะ น่าปลาบปลื้มใจกับการงานที่ก้าวไปนี่ช่องนี้ช่องที่8เรามีช่องใหญ่ๆแบบนี้มีอยู่10ช่องนะ มีอยู่10ช่องรวมช่องนี้ที่อยู่หลังพระหยกมรกตนะ รวมช่องนี้อยู่หลังพระหยกมรกตนะ อันนี้เชิดเจเธอกำลังปะปูนอยู่กับแม่ชีจินตามายา ก็ช่วยกันได้แม่ชีที่ไปปลูกต้นไม้กลับมาแล้วก็ ออกมาช่วยกันได้นะ พวกแม่ชีที่ไปปลูกต้นไม้แล้วนะก็มาช่วยได้อีกนะ อันนี้เชิดกำลังปะปูนแล้วก็แม่ชีจินตามายาก็ ผูกตาข่าย เพราะว่าตรงนี้ต้องเป็นกรอบนะตรงนี้ต้องเป็นกรอบ ก็เป็นจุดที่ ดูดีสวยงามทีเดียวสำหรับกรอบตัวนี้ เชื่อมเหล็กมัดตาข่ายปะปูน แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือการปั้นจริงนะ ปั้นให้เห็นรูปเห็นร่างนะ ส่วนทีมช่างไฟ ย่ามกูบาห้อยอยู่นี้แสดงว่าพระอยู่ตรงนี้แหละ ทีมปั้น ทีมไฟฟ้านะ ทีมไฟฟ้าที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน สายระยงระยางเยอะเลยเนี่ย ครูบาตู่นำทีมอยู่ตรงนี้นะ มีสายระยงระยาง โอ้โหต้อง ทำงานกันยกใหญ่ทีเดียวนะ อันนี้เป็นทีมไฟ ไฟไปตามเสาไฟไปตามที่ต่างๆ ทั้งไฟทั้งอะไรต่อมีอะไรทั้งปลั๊กทั้งสปอตไลท์ทั้งไฟเสา ทั้งสายกล้องวงจรปิดด้วยนะ ก็อยู่กับทีมนี้หมดเลยนะครูบาขวัญ ครูบาตูครูบา เจือครูบาโอมาเปล่าวันนี้ขวัญ วันนี้ครูบาโอไม่ได้มานะ อันนี้ก็ทีมไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีท่อ มีสายไฟ มีอุปกรณ์อะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะดูสายไฟ นี่ อุปกรณ์มากมาย ใช้เงินซื้ออุปกรณ์เป็นแสนแล้วนะ นี่กล่องนะเนี่ยก็เยอะทีเดียวนะ อันนี้ทีมไฟ เขาก็ทำไฟไปนะ ส่วนหลวงพ่อชุ่มบุญเชื่อมอยู่บนโน้นนะกำลังทำกรอบหน้าต่างช่องนี้ก็เล็กลงมาหน่อยนะอยู่ด้านหลังพระบาทหรือพระปณหิ ด้านส้นพระบาทหรือพระปณหินะ หลวงพ่อชุ่มก็ ปีนขึ้นไปเชื่อมอยู่ตรงโน้นนะ แล้วก็ด้านหลังนั้นก็ยังมีช่างชอบ โอแล้วก็ หน่อยนะ ส่วนนี้ก็เป็นขวดสี สีต่างๆใส่ขวดเอาไว้ห้อยไว้ตรงนี้นะ ช่างแสนก็กำลังแต่ง เฉดสีให้ได้ แนวให้ได้แบบนะ ก็โอ้โหแต่ละอันละอันนี้ก็ ใช้เวลาเลยแหละนะ ใช้เวลาเลยนะกำลังแต่งอยู่ อันนี้เป็น งานฝีมือที่เสา มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ช่างก็ใจบุญนะ งานนี้ต้องเป็นช่างใจบุญที่จะทำได้ ก็นั่งเขียนนั่งวาดอยู่เนี่ย แน่ๆว่าเป็นความใจบุญของช่างแล้วก็จะฝากฝีมือไว้ ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพานด้วยนะ คือต้องมีจิตใจสงบแล้วก็ต้องมีจิตใจเป็นบุญอยู่กับพระพุทธเจ้า ช่างแสนเป็นคนทางภาคใต้นะ แล้วก็ช่างแดงปั้นก็เป็นคนทางภาคใต้เหมือนกันโอ้ ภาคใต้มา ฝากฝีมือไว้ที่อีสานเราที่โคราชเรานะ ก็ทำงานกันนี่ตามภาพเลยนะ ดอกต่างๆนี่ลายนี้ยังไม่ได้แต่งนะ อันนี้ก็จะไล่ไป ทีละอันทีละอันนะนี่ช่างแสนก็จะทำอยู่ตรงนี้นะ ส่วนด้านนี้อย่างที่บอกว่าหลังพระนอนปางปรินิพพาน ด้านหลังนั้นก็ มีการทำงานหลวงพ่อชุ่มบุญอยู่ตรงนั้นนะ แล้วก็ช่างไฟก็เจาะตลอดเลยนะครูบาตู่ขอกำลัง บอกว่าอยากได้ โยมสัก 2-3 คน เป็นลูกมือนะ ตอนนี้มีพระอยู่รูปสองรูปเป็นลูกมือไม่พอ อยากได้ฆราวาสสัก 2-3 คนมาเป็นลูกมือนะครูบาตู่ก็ บอกว่าต้องการคนมาช่วยนะ ใครพอมีเวลาบ้างลูกหลาน พวกเรา 2-3 คนนะ ที่พอมีเวลาบ้างนะก็มาช่วยครูบาตู่ในเรื่องนี้กับครูบาขวัญ รู้สึกงานจะหนักหนักเลยทีเดียวนะ งานหนักๆเลยทีเดียวละนะที่จะ ทำงานเห็นไหมสายไฟ สายสามสีเลยนะ เข้าไปในท่อแล้วดึงไม่ใช่ง่ายๆนะ การดึงสายไฟสอดไปตามที่ต่างๆ ก็ไม่ใช่ง่ายแหละเพราะว่า ต้องใช้กำลังพอควรทีเดียว อันนี้ครูบาเพิ่นก็มีศรัทธาแล้วก็มีความตั้งใจ บวชมาแล้วก็ได้ฝากฝีมืออันนี้เอาไว้ในมหาวิหารพุทธปรินิพพาน อันนี้ก็เป็นจุดต่างๆที่ทำงานกัน จะได้เห็นช่องต่างๆที่ปั้นไปแล้ว ด้านบน ด้านล่างก็ ทำงานกันอย่างเช่นด้านบนเรือนยอดเมื่อกี้นี้ก็ ไลฟ์ให้เห็นแล้วว่าเป็นอย่างไรบ้างคุณโยมกนกพรก็อยู่ด้านบน แล้วก็เขียดก็กำลังครอบหลังคาอยู่นะไม่มีใครมาก็ได้เขียดกับสุทธเมธนั่นแหละ ส่วนอารามก็ตั้งเสากับเบิร์ดกับ น็อตนะส่วน คูบาโตก็เชื่อมไม้ไผ่ ทำกรอบไม้ไผ่อยู่นะ อันนี้เป็นหน้างานที่ทุกคน ทำการทำงานกันเป็นจุดๆและช่วยกันเรื่องการเรื่องงานกัน ทุกสัตว์ทุกส่วนนะช่วยกัน อันนี้คือมหาวิหารพุทธปรินิพพานที่รวมพลังกาย พลังใจทุกๆท่านทุกๆคน แล้วก็ด้านหลังพระนอนกำลังไล่ฉาบกันอยู่ ด้านนั้นก็คิดว่าอีกสักไม่เกิน 2-3 วัน ก็น่าจะสำเร็จผลสำเร็จประโยชน์ในด้านนั้น ทำงานไล่กันไปเรื่อยนะขอบคุณปูนจากคุณโยมปุญญวัฒน์และก็คณะ ปูนใช้ทุกวันจริงๆปูนแบบนี้ ปูนแบบนี้ใช้เยอะแล้วก็ใช้ตลอดเลย ทั้งปูนฉาบทั้งปูนก่อทั้งปูน เทใช้กันอยู่ตลอดเวลานะ ด้านล่างนี้แล้วก็ เสานี้ก็ช่างแสนก็ กว่าจะได้ไปนี่ไม่ใช่ง่ายๆเพราะว่าเป็นงานฝีมือจริงๆ ฝากไว้เป็นตำนาน ให้เล่าขาน และจารึกเอาไว้ว่าช่างไหนเป็นคนทำก็จะจารึกเอาไว้ ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน และใครใครก็จะได้มาเห็น ว่า คนไทยเรา ก็เก่งนะ ช่างไทยเราก็เก่ง และมีความชำนิชำนาญใน งานวิจิตรศิลป์นะ เป็นงานฝีมือแล้วก็ งานละเอียดทีเดียวนะ เอาละหลายจุดทำการทำงานกัน ทั้งพระทั้งโยมล้วนแต่เป็นผู้มีศรัทธาทั้งนั้นนะ ด้านบนๆเนี่ยมีจึงสุนันทาวงศาเทียม ทั้งทำงานทั้ง คอยชงน้ำถวายพระอีกด้วยนะ นี่คือหน้างานในวันนี้ที่ได้เห็น ความก้าวหน้า ของงานและความก้าวหน้าของคนนะมาจากคนก้าวหน้าก่อนแล้วงานก้าวหน้าตาม นี่คืออัปเดตที่มหาวิหาร พุทธปรินิพพานในวันนี้ภาคบ่ายๆ13 สิงหาคม ศุกร์13 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ขอเจริญพร